น้ำเย็น
คุยกับพ่อหนูแน่
แข็ง
พ่อหนูมากพ่อหนูมาก
อ๋อพี่มีธุระแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะเบสนะ สวัสดีครับโมนา
พ่อฝากซื้อน้ำแน่
คิดฮอดเด้อ
แฮมเบอร์เกอร์
ผมมาลอยเอ็ดครับไอ้มาเฮ็ดไอ้ live stream ไอ้กล้องพวกไอ้กล้องนี่นะพวกกันนี่นะมาเฮ็ด มาไอ้ stream คอนเสิร์ตแต่ว่าเรียบร้อยครับกำลังสิกลับไปกักตัวยุงเทพต่อวัน
ได้ในข้อเสียได้ป่ะ
มันเป็น live stream ครับแบบกลุ่มปิดเบิ้งในเฟซบุ๊กนะครับแบบว่าเบิ้งเฉพาะในเฟซบุ๊ก
ต้น ตายละ
เออเดี๋ยวเมื่อเรา ไปเสียบอลกัน
ได้ครับ แต่ว่าสนามมันเปิดแล้วแต่มันไปว่าได้โควิดขอถามอีหลีครับ ตอนน้องเบสออกมาเนี่ยไอเคยเช็ค DNA บ่เคยแบบตรวจยังแบบ
โอ้ กูยืนเฝ้าเลยเอายืนเฝ้าเลย
ขังซุมใส่คือไก่นี่บ่
ยืนเฝ้าเลย
ภาษาบ้านเฮาคือขังซุมเซิงเด้จะได้ลูกงาม
แปลว่าอะไรคะซุปเซอร์
ภาษาบ้านเฮาคือไก่มันต้องขังซุมเลย เบสเข้าใจภาษาไหม
ไม่คำนี้ไม่เข้าใจแต่ว่าคำอื่นเข้าใจ
ทำบุญไว้เยอะ
<laughs> ลูกชายมามันบ่ค่อยเขียนแต่ว่าลูกสาวข่อยบ่เชื่อปานใด
หน้าเหมือนมาพี่เปิ้ลตอนเจอเบสครั้งแรกหน้าเหมือนแล้วครับ
โอ้ย เอาจริงนะถ้าหนูหน้าเหมือนพี่สมรักนะพี่ไม่ให้บริษัทเรียกตั้งแต่แรกหรอก
มา นี่มึงนี่ว่าคือมองได้ปะ
พูดคือ ก็แบบผู้ชายน้ำกันเลยคือ โอ้งามเพิ่นคือแม่กว่าพอนิดนึงแต่พอจะได้ทั้งตานิดหน่อยแต่ว่ามันบ่หลายครับทั้งปาก ตอนนั้นตอนนั้นสิคือผู้อื่น
มันเรียกเอาเรียกมองดีๆไป
แม่น อันนี้คือแฟนโอ้แฟนคลับเข้ามาเยอะมากอันนี้คือพ่อของน้องเบสนะครับ คือโอลิมปิกนะครับเหรียญทองของโลกนะครับคนแรกของเมืองไทยเลยนะครับ ต้องบอกว่าสุดๆนะฮะพี่สมรัก เตะบอลกับเก่งครับผู้นี้สุดยอดมีลูกสาวงามพร้อมลูกชายก็ร้องเพลงเก่ง นะฮะลูกชายก็ไล่เรียกกับปื้ม 5G ใช่ไหม
อ่านมันปีน
ใช่ใช่
เป็นพี่
บอยแต่งเพลงให้โพสเพลงเนี้ย
จัดไปครับ featuring กับปื้มบ่ featuring กันเลย
ได้
เอาโพสอ่ะ
เบอร์เบอร์เบอร์อ้าว
ก่อนจะไปเพลงอื่นก็คือฝากเพลงนี้ก่อนที่ไม่เป็นนางเอก MV พ่อฝากให้หน่อย
เพลงเปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลดับเบิ้ลบ่
ถูกใจให้
ถูกใจให้เบิ้ลโอ้ยเออซื้อเพลงกับโบถียัง double double
แบบนี้จะดับเบิ้ลเลยสิบ่
แอนคูณสอง คือบ้านเฮาคือว่าน้ำสอง
เออเบิ้ลเบิ้ล
แม่นครับ ฝากผลงานเพลงด้วยนะครับฝากคุณพ่อด้วยครับฝากพ่อตาด้วยนะครับพ่อตาปล่อย พ่อตาปล่อย
แฟนพี่อยู่กรุงเทพไม่ใช่เหรออ๋อลืมไปพี่อยู่ร้อยเอ็ดนี่หว่าตอนเนี้ย
โอ้ยพักตรงๆมาอยู่กับหำตรงสักวัน
ทั้งวัน
โอเคครับน้องเบสกับพี่สมรักครับเดี๋ยวมีโอกาสสิไปเยี่ยมโควิดหายสิไปกินข้าว